มันอีกหนึ่งลิง
ไม่หรอกมั้งจริงๆพวกเราก็รู้มูฟรู้อะไรกันหมดแล้วอะ น่า
รู้แต่
อย่า
จะไม่ยาก
มันยาก
ใช้คำว่าพวกเรา ต่อยนะ
อย่างน้อยต่อมันก็รู้หมดอะ เพราะว่าโดนนวดมาเยอะ
เหมือนว่าเข้าถ้ำแล้วรอดมา
อาเฮียกูหลงทาง <laughs> ดูไอคอนเพื่อนไปไอคอนตัวเองอะ สีอะไรวะเนี่ย
สีนั้นมันไม่ใช่สีของแกอีกต่อไปแล้ว
ดิ
อะไรวะ
เดี๋ยว
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่กู
อุ้ย
แทงโดนกูด้วย
เพื่อนแม่งโดนเสียบก่อนเลย
แทงอาจารย์ฮาทะลุมาโดนกู
โอเพลงมาละ ดู ดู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 
ดูเขาไปโมเดลอาจารย์นัท
จานนัดจริงด้วยวะ เดี๋ยวว่าก่อน อุ้ยเชี่ยเกือบ
ไอ้ประเทศที่เอาบินผ่านไป
ตีโอ้โหไม่โดนเลย
ไม่เลย
ไม่เลย โอ้ไม่ได้จะเก็บสิโอ้
สมมติ
เฮ้ยขอสูด ไหวมาก สูดไหวมากอู้เฮ้ยเหี้ย
จะเปลี่ยน
โอ้โหไม่ได้รู้สึกแบบนี้ตั้งนานเลยนะ
บีม อ้าว
อ่ะ <laughs> มันร้องเองมันก็โดนเองไง
ร้องเองก็ไม่ได้เขาว่าหลบได้ซะหน่อยจะบอกว่ารู้
ลืมไปว่ามัน ลืมไปว่ามันถอยด้วย ขวา
โอ๊ยเชี่ยมองอะไรไม่เห็นเฮ้ยอู้ดีนะไม่หมุน ที่ถ้าหมุนเมื่อกี้กูไปนอนละ
ถูกคิด
เขาหันฟิล์มเขาสตันหน่อยพี่
เรียบร้อย
ไม่โดน กูโดนเขาตบแทนขอบคุณครับ
อะไรคือไอ้ไม้โดนแล้วตัวละครต่อบอกขอบคุณที่ช่วยนะ ช่วยรับแทนนะ
อุ้ยเกือบอ๋อจะไปท้าช่วยคุณ
ไม่เกือบมึงโดน
โดนแหละ
ขอหัวหน่อยพี่ ขอหัวหน่อย
โอ้โหฟ้า
เอ้ยจอบติดเจ็บ โอ้ยวูแรง เดี๋ยวนะกูกินม็อกซี่ไม่ติดเหรอหรือกูใช้ไปแล้ว
ใช้ไปโดยไม่รู้ตัว
น่าจะใช้ไปแล้วนะ
อุ้ยโอ้แทงอีกแล้ว
หนานี้ ขอหน้าหน่อยพี่ โอ๊ย โดนทีเดียว
อุ้ยหันกลับมา
โอ้ย
เกมแบบนี้แม่งดีไซน์มาห่วย
อือหือ โอ้โหสองเลย
หน้าลือฟองเลียวหน้าแดง
ตอนนี้มี
มันเอามึงรัวๆเลย
นอร์บอรี่ แล้วเขาติดใจอะไรกูวะเนี่ย
กูกินให้ได้นะเพราะกูก็มีเหมือนกัน
แปดโอ้ปีก8 เมตร
รังแกสนุกดี
กูกินให้ได้นะเพราะว่ากูก็มีเหมือนกันไอ้ไวเลนอะ
โอเค
หนีแล้วหนีแล้ว มีสกีดมา
ว้าวพุ่งไปอย่างนั้นเลยหรือ
แทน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  สวัสดีครับ โอ้ยโอ้โหกดไม่ทันเฮ้ย
โอ้ยเฮียเสียงวีด <laughs> เสียงวีดชัดมากเลย
โอ
โอ้เสียงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
้ปีก8 เมตร เอ้ยแจ๋ว
ผมแบบนี้ไม่ดีเลยว่ะ
เอาหาง
ไม่เห็น
โอ้โหหางมันหมิ่นเหม่มากเลย
ก็คุยกาชาดไอ้ควาย
โอ้ไม่ดีเลยว่ะมุมแย่มากไม่เห็นท่ามันเลย
เราไปอยู่ที่มัน ไม่ใช่ไอเนินเฮียนี่ได้ไหม
นั่นดิมันหมิ่นเหม่เกินอะไม่เห็นท่ามันเลย
เอ้ย damage check
ไม่ทัน
ไม่ทันว่ะเขาซูดอย่างไวเลย เขาซูดอากาศเปลี่ยนไปเป็นไฟมังกรถ้าเขาซูดสำเร็จ
โอ้โหตายตายตายกูตายกูตายกูตาย
เขาจะตีแรงแบบนี้แหละ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะ ไอซี
แต่มันไม่ถึงวิ <laughs> ไม่สิวิกว่าๆเอง
แง่หนูโดน damage อีกแล้ว ให้โอกาสหน่อย เราเจอกันครั้งแรกเองอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้แฟตแฟตแฟต
ไม่ทัน
ได้อยู่อายุทันอยู่ แต่ไม่ล้มว่ะนี่เขาเรียกไม่ทันจริงนะ
ไม่ทันไม่ทันมันลงมาก่อน
เฮ้ ย
เอ๊ะเลือดกูเท่านี้2 รอบแล้วนี่มันแดจาวูหรือเปล่านะ
ภาพคุ้นๆ
นั่นสินะ ภาพคุ้นๆ
เรื่องกูโดนที่อะไรวะ
ระวังระเบิดที่พื้น
เห็นแล้วล่ะ เป็นประกายอย่างนั้นถ้ายังไปโดนนี่คือแบบ
<laughs> ดูยังไงก็ระเบิด
เศร้าเลยนะเออ ขี้เบลสกี้ยังมองยากกว่าอีก
มองกระเดาครับแบบระเบิดโว้ยระเบิดจริงๆ นี่
โอ้โหเสียง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
แรงมากจริง
อู้ เขายังไม่ได้แปลงร่างใช่ไหม
ยังไม่ไรเส้น
โอเค
ยังไม่มีลิขสิทธิ์
ไรเส้น
โอ้โหโดนตีหัวเลยสัตว์มุกเหี้ยอะไรเนี่ยโดนเลยกู ขอโทษครับ
<laughs> โดนจอบติดเก็บ มันแข็งไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย
เล่นแล้วก็ได้
อุ้ย ตียา8 เมตรฮู้ฮู้
ไปไหนแล้ววะนั่นมันเร็วเกิน
อย่า
เอ้ย
อย่า
แฮม
อย่าทำผม
ไอแฮม
มาไม่เนียน
อย่าทำผม
แฮมแม่งดิ่งลงมานี่
โอ้ฮิตเขาไม่แบบโอเคครับ
ไอไม้โดนเล็ง
โอเคเขาไม่เล่นกูละ
เปิด
ได้แล้วสินะสาแก่ใจแล้ว
ดี
โอเค เจอกู
กลับมาทางนี้ด้วยนะ
นี่แน่ นี่แน่อีกต่ออีกที่นึงอยู่ตรงไหนวะ อ่ะช่างมาเถอะนี่เนี่ย
โอ้มาเร็วเน็ตไปแล้วไง
Whatever
อ๋อเออว่ะ เอ้าโหหางกูเหย่งเนาะ อ๋อดาบกูก็อันแค่นี้ ตีนมตีนม
โอ้โหมึงบอกช้าไปอะ
เอาเข้าไปข้างล่างแล้ว
ไปที่แล้ว
เขาจะใช้ไอ้นั่นเลยใช่ไหม
กิ้งเป็นไงครับน้อง
เย้เย้ซีเคทฮาร์ด
เฮ้ยไอ้แทงไอ้แทงตอน
เฮ้ย น้อง
แทงอยู่แล้ว
แอนิเมชันอยู่ อุ้ย
กูวิ่งขึ้นล่างกด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหตามเลยเหรอ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เฮ้ยเฮียมึงเงียบกำแพงไปต่อยเพื่อนกูเลยเหรอเท่เกิน
อู้อู้ อย่าอู้ อู้อู้ โอเค
โอ้โห ไอตองไม่อาจทานทน
โอ้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โดนพบแล้วเขาได้ไอตองแล้วก็ไปเลย
ได้แล้วสบายใจแล้ว
ขว
มึงน่ากวนตีนขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อกี้เสียงเบาๆควาย
อยู่นี่มึงบัฟตรงนั้นก็ถึงกูอยู่ดีแหละ
เดี๋ยวรอตองมาทำเบาทีเดียวเอ้ยนั่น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 
ใกล้กัน เห็นหรือเปล่านะ
รับครู่
โอเคมาละ
โอ้ยจุดที่กูอยู่แม่งมินเมมาก บัฟแต่ถึง
มาแล้ว อะไรกันมาละ
โอ้เออเห็นแล้วล่ะ
โอเคเพลงขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่า
เอ้ยไม่ได้เห็นกูด้วยนะเห็นคนข้างบน
เห็นกูเนี่ย <laughs> เห็นกูเนี่ย
เฮ้ยได้ไงวะ
เฮ้ยมันจะแทงปีกขึ้น
เห็นคนข้างบน
กูอยู่ใกล้กว่าเองนะ
ข้างบน
เออ
โอ้บีม
เฮ้ยอุ้ยกู
โอ้
เชี่ยกูกิ้งบีมได้เฉยเลย
แมวกูแทบตาย
ถึงแม้ว่าจะแลกมาด้วยหลายๆอย่าง
เอ้ยไม่โดน
เอ้ยกิ้ง
ทำไมไม่โดนวะ โอ้
อุ้ยอุ้ยมีบินกลับมาด้วยโอ้โห
โหโอเค
โอ้โห3 ที ดีจัง เออ ถ้าปีกมันก็ไอ้นี่เลยวะ
อุ้ยหางขาดแจ๋ว
ได้ไงวะ
ได้ยังไงวะ
ส่งแมลงไปกิน
เย้ มาแรงมากกว่าฮันเตอร์แล้วเหรอตอนเนี้ย
เป็นไปได้ แล้วก็มากกว่ากูแน่ๆ โอ้
เออชิบหาย
เฮ้ยเสียงนี่มัน
โอ้โห เดี๋ยวนะ
มึงว่าข้างบนยังรอดไหมไหว
ชิบหายละ รอดแหละรอดแหละรอดแหละ รอดแหละโอ้ยกูไม่รอด โอเคโอเคกูรอด
อิว
โอเคทัน
มะเร็งกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถึงแม้กูจะไม่รู้จังหวะก็เถอะ
ดาวตกลงตูดกูเลยเมื่อกี้ สดชื่น
Stardust in my ass
ไฟมังกร หอมอร่อยโอ้โหกูเพิ่งแดกยาไปเมื่อกี้ พอ
ไม่นะ
โอ้ย
พอ
หายใจ
ทายายทายาย
หายใหญ่หายใหญ่
ทาย อุ้ยอุ้ยรอดรอดรอด
บรรยากาศแม่งไม่ปลอดภัยจริง
ดีว่าที่กว้างอะ
เดี๋ยวพับเกิดที่อะไรขึ้นวะเมื่อกี้มันเร็วมาก
จบ
โอ้ยมันกลับมาตี
เอ๊ะกูตูเจ้หรืออะไรวะทำไมมันซัดไม่โดนมันสักที
เฮ้ยมันไม่มีที่อ่อนเลยหรือไงวะเนี่ยฮะ
เดินซ้าย
อ๋อมันจะเป็น
จอบอีกแล้วอุ้ย
เอ้ยกิ้งมา เฮ้ย กูเพิ่งเห็นว่ากูกิ้งได้แต่เลือดกูลดวัด
เมื่อกี้ คิงแบบใด คิงแบบใด
อ๋อ กิ้งแบบใดวะน่ะ อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
เอ้ยการเคลื่อนไหวเมื่อกี้มันไม่เป็นตามกฎฟิสิกส์เลยโอ้โหเพื่อนลอย
โอ้ยกูเหรอ
นาบอนี่
งำงำงำ
เป็นไงล่ะมึง ไลฟ์เลยฮีเต็ด
เฮ้ยหมุน เอา
กู
เอ้
ยังโดน
สาห์
ยกิ้ง
ขอบปีกี
ตัวนี้แม่งน่าจะดีกว่าที่ยืนเคาน์เตอร์แฮะ
หนีไปแล้ว
เดี๋ยวพอดีเลยกูไปกูขอไป
เออกิ้งโอ
กูไม่ไหว้กูไม่ไหวแล้ว
กิ้งตอนที่แม่งพุ่งขึ้นไปได้ด้วยโอ้โหเขาตั้งใจทำแอนิเมชัน โจมตีมันเหมือนกัน เอ้ยอย่าลืมขุดหางนะ
มึงไปยืนอยู่ตรงนั้น โอ้โหไอ้เหี้ยกูมากูกลับแคมป์มาแล้วว่ะเพื่อน
ฉาด
เอาตีมันเอาแค่ไม่น้ำเฮ้ยปลาจุกตูด
นั่นอะไร
อะไรวะเนี่ยตอนมาตอนมาเซโนไอตองมันไม่รอนะเว้ยมันฉันพร้อม
ไม่ได้
แปลกนะเนี่ยแปลกๆนะไอ้เหี้ย
เขารู้ เขารู้
มาเซโนยังพอหลบกลางอากาศได้แต่ไอหมอนี่ครอบคลุม
มาหลบกลางอากาศก็แทงปีกใส่มึงกลางอากาศอะไร
โดนทิ่ม
เออ
ไอปลาพวกนี้มันเดี๋ยว
ไม่สกีดไปอะ
เฮ้ยเบสกี้ เบสกี้มา
เมื่อกี้มาหาแล้ว
ไป
ไปทำอะไรอ่ะ
มาโตยดิ
ต่อย
สู้เขาไหวเหรอเห็นสีปีกเขาไหมน่ะ
อาจจะเป็น ไลเซนเบเซลกีดก็ได้
ก็ได้ถ้ามึงว่างั้นเฮ้ยขนาดร้องยังเกรงใจร้องแค่แอะเบาๆ
เฮ้ย
เรา
เอง
เออวะเราแอะ
อะไรวะน่ะ ต่อยเลยต่อยเลย
เฮ้ยโดนเอออะไรเฮ้ย
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยน
ยู
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะลดขี่
ตบทีเดียวยู เออเจ๋ว
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
ขอหัวหน่อย
โหตัวนี้เป็นตัวแรกที่ตีกลับมาแบบ500อีก
โอ้ย โอเค
มีเส้นระเบิดเลย
ลายเส้นระเบิด ระวังไปโดนหลุมนะข้างหลังนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โป๊กก็ให้
เหนื่อย
พี่ไม่สตันให้ผมหน่อย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยล่วง
โอเคสตัน
สวย
อุ้ย
อุ้ยคอมโบ
อะไรเนี่ย พี่ยังไม่หมดธุระอีกเหรอ
finish ท่า finish เขา
เดี๋ยวนะมันหล่นลงไปได้หรือเปล่า ไม่ได้ได้เหรอ
มอนหล่นไม่ได้
มอนหล่นไม่ได้เราหล่นได้แต่
แต่คุณน่ะหล่นได้
กูโดนเพื่อนตีรัวๆเลย
กูถามถึงตัวกูเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถามถึงตัวกูเนี่ย
กูตอบแล้วเลิกตีกูที
เอ๊ะกูไม่ได้ใส่ไอ้นี่มาหรอ ไม่ใส่ช็อคคูความคิดอยู่เวลหนึ่งไม่ใช่
มันมีเวลเดียว
มันก็มีเวลเดียวไม่ใช่เหรอ
มีเดียว
เปลี่ยนเซตแล้วลืมใส่ป่ะ
ไม่นะเพิ่งจะไอ้นี่ไปเอง
หรือกูโดนอะไรแทนวะเมื่อกี้ กูโดนไอ้ตองก็ไม่ใช่
ไม่กูใส่ช็อกคูเหมือนกัน
จะเป็นไปได้ยังไง
บ้านะเป็นไปได้ยังไงกันนะ
แป๊บนึงนะ
งีบ
ตัดกลับก่อน ว่าไปตาเป็นสีฟ้าเหรอเนี่ย
ใช่เอาตาสีฟ้า
ชิบหายละ
ตัวปกติตัวก็
ไม่โดน
มันยังไงก็ไม่ทันจริงเว้ย
โดนตีน
Damage check โอเค
โอ้ตาซูดให้นานๆแล้วนะอ๋อ
ไอเซน
สดชื่นเลยมึง
เอ้ยคิง
แม่งจะติดงานโดนอีกแล้วแม่งเอ้ย
ขอบคุณสำหรับเกม
โอ้ยงีบ
Thank you for free โอ้โห
โอ้โห
อยู่ข้างหน้า
โอ้โหเบเบลดเบเบลด
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ว้าว
โอ้มันแทงซ้ำ
ไอ้เหี้ยผู้นี้ขึ้นกลางอากาศ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
ไม่เป็นไรครับ
อ้าวบินหนี
โอ้โห
โอ้โหเพื่อนกูปลิวไปด้วยเมื่อกี้
โอ้ ยตองไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไอ้เหี้ยผู้นี้ขึ้นกลางอากาศ
เฮ้ยงีบแล้ว โอเค เฮ้ย double job
แทง หมุน
โอ้โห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 
กูเห็นนะไม่ทัน
กูเห็นนะ
จะทันไหมอีกเรื่อง
โอ้
อ๋อ แมวมันก็ตัวแค่นี้ยังไปเล็งมันอีกเหรอ
เฮ้ยมัน อยู่ ใกล้
มาเล็งกู
กำแพงแล้ว มันอยู่ใกล้กำแพงแล้วเดี๋ยวไม่ได้จะโปรย
โอ้เร็วไปเชี่ย
มานี่
โอเค
โอ้ม็อกซี่เลย
กินยาไปก่อน
เดี๋ยวนะว่าแต่สถานะมันทำอะไรได้อะ
ผมขอ
สถานะทำให้มึงตีธาตุไม่เป็นผล
โอ้
มังกรไง
มีหน้ามันถึงได้ธาตุอะไรก็ได้สินะ
ใช่ทำให้ damage ธาตุ ไม่มีโบนัส damage ธาตุอะ
ไปแล้วอ่ะ
โอ้ขี้โกงอะน้องทำไมน้อง fast travel อย่างนั้นนะ กลับไปเติมยาก่อน
Cursor แม่งยุกยิกยุกยิกอยู่ใน map ไม่ยอมเข้าไปว่าทำไมมันไม่ไปสักทีอ๋อแม่งลอยอยู่
อู้ จะเห็น
ถ้ากู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
ส่งแมลงไปตีอย่างนี้ล่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย เขาใช้พาราทศ
ส่งแมลงไป โจะมัน
เอ้ย
อีขึ้นมา
เอ้ยโดน
โดนให้หน่อยดิ
อ้าวกูโดน
เอา
โอ้ thank you
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค
มันแข็งทุกส่วนเลยสี่ขาก็แข็งเฮ้ยเอาเลยเหรอโอ้
โอ้ชิ ตายห่าท่าเดิม
ไม่ใช่ท่าเดิมคนละท่า
หายแล้วเหลือ2ชีวิต
กูกับมึงนี่แหละ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยไม่หรอก
อะไรนะ ยาหมดอย่างนั้นเหรอ
พิทัศน์
อุ้ยแรงเอ้ยเดี๋ยวกูโดนอะไรอะกูติดเดี๋ยวมุมกล้อง
อ้าว
กล้องมันหันเข้าหน้าผากูไม่เห็น
สวัสดีอลิฟ
โอ้โดน cameraman เล่นอีกแล้วกู
ตอง เดี๋ยวมึงละ
กูอีกแล้วเหรอ
เขาวาร์ปมาหากูเลยวะ
Cameraman เล่นกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอาไปหามึงแล้วอะ
เชื่อเขาวาร์ปมาหาเลยอ่ะ
อ่ะโอเคเขามาเขามา
เขาไม่อยากเล่นกับกู
ไอชิบหายอยู่ดีๆก็เหลือชีวิตเดียวอะไรวะเนี่ย
ดีละจัดไป Poison Toad เอาเขาหนีด้วย
อ้อยเหี้ยกูกิ้ง Poison Post ขอบคุณมาก
โอ้โหโอ้โหโอ้ อุ้ยแข็งเฮ้ยหมุน
รอสักสองอย่าง
โอ้
สองรอบ
โอ้ย my god hitbox น่ากลัวมาก
620 องศา
จริง
เขาจะมาหากูหรือไม่ไม่โอเค
โอ้โห เลือดเท่าไหร่ถึงจะพอดีเหมือนกันนะ
โอเคตรงที่ อกมันโหมันอ่อนที่อกแฮะ เอ้า
ชิบหายเสียงนี้
มีกำแพงไหมนะแถวนี้
แยกย้ายกันเถอะแยกย้ายกันเถอะ
กูเข้าถ้ำ
ขึ้นกำแพง แกน่ะตัวใหญ่เกินที่จะปีนกำแพงยังไงล่ะ
โอเคมันลงมาแล้ว
โอเค
กูเข้ามากูลงถ้ำข้างล่างนู่นเลย
<laughs> เดี๋ยวมึงโดนมุดถ้ำ
เออกูมุดถ้ำอีกแล้ว
ไอ้ผมจำท่านี้พี่ได้
เป็นช่วงเวลาที่ hunter ไม่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้
ตัวใครตัวมัน
เอ้ยเอาเว้ย เอาเยอะว่ะพี่เอาเยอะว่ะ โอ้โห กูจะหลบยังไงก่อน
ไอ้เหี้ยคาโกบอย vs เคลม
อะ
พี่ครับผมหันมุมกล้องตามพี่ยังไม่ทันเลยครับพี่
ไปไกลเกิน
อู้
โอ้โห
ไปไกลเกิน
หันมุมกล้องตามยังไม่ทันเลย
อู้แทงไอ้ห่า
น้อง
แฟต
โอ้
ไม่แฝดไม่ทัน
แต่มันมึนอยู่นะ
มันมึนแต่ว่ามันลงมาแล้ว
มันลงมาแล้วมันไม่ได้นอน
โอ้บิน
มันวางระเบิดไว้ตรงเท้ามันโคตรโกงเลย
โอเค โดน เอาหัวมันนี่
หน้าแม่งยังไม่ฟ้าเลย
เคาน์เตอร์กับเพื่อนด้วยไงล่ะ
อีกนานแค่ไหนจนกว่าฉันจะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฝันแล้วเว้ย
กลับอะเอ๊ะทำไมทุกครั้งที่กูพูดแล้วมันถึงจะยอมฟ้าให้วะเนี่ย
เอาเฮ้ยแจ๋วนั่นแหละนมแตก
เฮ้ยเอาว่ะเจ๋ง แสดงว่าเมื่อกี้
เทคเดียว เทคเดียวผ่านงั้นเหรอ
โดนสินะ
เฮ้ย
เป็นไปไม่ได้นะ
เฮ้ยอย่าคุณอย่าพูดทำไมเนี่ย
บอกแล้ว
แต่ชีวิตเดียว
พวกเรานะแข็งแกร่ง เอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอาไว้
เหลือชีวิตเดียว
แข็งแกร่ง
ชีวิตเดียวอีกแล้ว